สวัสดีครับ มาทดสอบตู้ motor controller นะครับ ตู้นี้สวิตช์ด้านหน้าก็จะมีโหมด manual กับโหมด auto นะครับ มอเตอร์จะมี 2 ตัว คือตัวนี้สำหรับมอเตอร์ตัวที่ 1 ชุดที่ 1 นะครับ ชุดล่างนี้สำหรับมอเตอร์ชุดที่ 2 นะครับ ถ้าเราจะ เปิดเครื่องนะครับ ให้เรา เปิดเบรกเกอร์ตัวข้างในนะครับ ตัวนี้นะครับ
น้องพิมพ์ป่ะนี้
เปิดเบรกเกอร์ตัวข้างในตัวนี้นะครับ เปิดเบรกเกอร์ตัวข้างในไฟก็จะเข้า ไฟนี้จะเป็นไฟ3เฟสนะครับ ต่อตรงจุดนี้นะครับ ใช้ขั้ว ลาย1ลาย2ลาย3 neutral แล้วก็กาวนะครับ ต่อเข้าไฟ3เฟส380โวลต์นะครับ โอเค จากนั้นเรามาดูการทำงานนะครับ สมมุติตอนนี้ มีอินเวอร์เตอร์2ตัวนะครับ เราปรับมาที่โหมด manual นะครับ manual คือถ้ามอเตอร์ตัวบนก็ manual ตัวที่1นะครับ manual ตัวที่1ตัวนี้มอเตอร์ตัวที่1กดสตาร์ท ถ้าไฟตรงนี้ติดแสดงว่ามอเตอร์ตัวที่1ทำงานนะครับ ถ้าเกิดทำงานไปแล้วมัน overload มันจะขึ้นไฟตัวดวงขึ้นแดงๆตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ overload ไม่มีอะไรผิดพลาดมันก็จะไม่ขึ้นแดงๆตรงนี้นะครับ ถ้ากด stop อินเวอร์เตอร์ก็จะหยุดทำงานนะครับ ไฟก็จะดับนะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าอยู่ในมอเตอร์ตัวที่2นะครับ การที่เราจะควบคุมจากตรงนี้ได้ปรับมาที่โหมด manual ก่อนนะครับ กดสตาร์ท มอเตอร์ตัวที่2ก็จะทำงานนะครับ กด stop มอเตอร์ตัวที่2ก็จะหยุดนะครับ ถ้าเรากดสตาร์ทแล้วเราบิดตรงนี้ไปที่ off มอเตอร์ก็จะหยุดเหมือนกันนะครับ ถ้าเราปิด มาที่โหมด auto ผู้ใช้จะต้องทำการต่อสวิตช์นะครับ ต่อสวิตช์ควบคุมมอเตอร์ จาก terminal ตรงจุดนี้นะครับ terminal ตรงจุดนี้นะครับ terminal 3ตัวนี้ จะเป็นตัวควบคุมมอเตอร์ตัวที่1 terminal 3ตัวนี้จะควบคุมมอเตอร์ตัวที่2นะครับ จะต่อวงจรตามรูปที่ให้ไว้นะครับ ตามรูปที่ให้ไว้ตามรูปนี้เลยนะครับ แต่เดี๋ยววงจรนี้จะส่งไปให้ดูอีกทีนะครับ ตามรูปนี้นะครับวงจรภายนอกนะครับ ความหมายของ terminal ก็จะอยู่ในนี้นะครับ แต่เดี๋ยวจะส่งไปให้อีกทีนึงนะครับ ส่วนจุดตรงนี้จะเป็นตัวต่อมอเตอร์ไปใช้งานนะครับ มอเตอร์ก็จะมีมอเตอร์ตัวที่1 U V W แล้วก็กาว มอเตอร์ตัวที่2 U V W แล้วก็กาวนะครับ เราต่อตรงนี้นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ของมอเตอร์ตัวที่1อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ของมอเตอร์ตัวที่2สังเกตว่า ถ้าเรากดสตาร์ทนะครับ ผมกดสตาร์ทนะครับ บิดไป manual แล้วกดสตาร์ท บิดไป auto อยู่ตอนนี้บิด manual กดสตาร์ท แป๊บนึงนะครับ ไม่ได้อ๋อ manual กดสตาร์ทโอเค อินเวอร์เตอร์ก็จะขึ้นนะครับ ใช้เวลาประมาณ10วินาทีตั้งไว้10วินาทีถ้าอยากเร็วกว่านี้ก็ปรับค่าได้นะครับ ถึงจะสตาร์ทไปถึง50เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าเราผมกด stop รอบมันก็จะหยุด ค่อยๆหยุดนะครับ10วินาที โอเค ถ้าเราปิดไฟเข้าตู้เปิดไฟเข้าตู้จะมีไฟแสดงตรงนี้แสดงว่าไฟมา3เฟส ถ้าเราปิดไฟให้เราปิดเบรกเกอร์ ที่ข้างในตัวนี้นะครับตัวเดียว ไฟก็จะดับทั้งหมดนะครับ ไฟก็จะดับทั้งหมดนะครับ โอเคครับ บายการใช้งานเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ